คนนี้แหละครับ
Oh my god!
ใกล้มีข่าวดีแล้วใช่ไหม เปิด 6 คนดังคว้าช่อดอกไม้งานแต่ง บอกเลยว่าลีลาของแต่ละคนไม่ธรรมดาครับ เรียกได้ว่าทุ่มสุดตัว ตั้งตารอคอยขนาดนี้ หรือจะเป็นสัญญาณบอกหวานใจโดยไหนครับ ว่าพร้อมแล้วนะที่จะแต่งงาน มีใครบ้างนั้นไปชมกันเลย คนที่ 6 โบเมลดา เปิดตัวรักกับอเล็กธีรเดชมาก็หวานฟุ้ง เป็นคู่ที่น่ารักมุ้งมิ้งนะครับ ถึงจะคบกันไม่นานแต่ว่าโบนั้นก็คว้าช่อดอกไม้จากงานแต่งมาครองแล้ว ส่อสัญญาณว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปแบบพีคๆ เพราะว่ายืนอยู่ดีๆ ดอกไม้ก็เข้ามาในมือเฉยเลย ไม่ต้องไปแย่งชิงกับใคร งานนี้ยายป๋อมแปมจัดให้ครับ ส่งไม้ผลัดดอกไม้ถึงมือโบเมลดา ท่ามกลางเสียงแซวของแขกในงาน บอกแต่งเลยแต่งเลย เล่นเอาเจ้าตัวนั้นเขินตัวเป็นเกลียว ทั้งโบและก็อเล็กเลยแหละครับ คนที่ 5 ญาญ่า อุรัสยา คู่รัก NY จากคู่จิ้นสู่คู่จริง และลุ้นว่าจะลงเอยเป็นคู่ชีวิตเมื่อไหร่นะครับ เพราะดูทรงญาญ่าอยากแต่งงานแล้วแหละ ถึงกับวางแผนเตรียมซ้อมรับดอกไม้จากงานแต่งของเพื่อนเลิฟอย่างคิมเบอรี่
งานแต่งที่เราไปกันมาค่ะ มันก็จะแบบระหว่างย่ากับคิมอยู่สองคนค่ะว่าใครจะได้แล้วนั่นก็ได้ทุกครั้งเลย ก็เราจะขิงกันในทุกๆงานแต่งที่เราไปอยู่แล้วค่ะ เพื่อนก็คงให้แหละ โยนมันทางนี้เดี๋ยวซ้อมก่อน
คนที่ 4 คิมเบอรี่ คงไม่ต้องลุ้นอีกต่อไปแล้วนะครับ ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวตัวจริงไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่รับช่อดอกไม้งานแต่ง 2 งานติด หมากปริญก็ไม่ปล่อยให้คิมรอเกอร์ คุกเข่าขอแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศแสนโรแมนติก โดยฤกษ์แต่งงานนั้นยังไม่แน่นอนนะครับ แต่ว่าคร่าวๆ ก็คือน่าจะอยู่ในช่วงปลายปีหน้า รอให้เรือนหอที่กำลังสร้างเสร็จสมบูรณ์ซะก่อน แค่เห็นโครงสร้างก็อลังการมากแล้วแหละครับ คนที่ 3 วุ้นเส้นวิริฒิพา คว้าดอกไม้ในงานแต่งของเพื่อนรักอย่างเจนนี่และก็มิกกี้มาครองนะครับ บอกเลยว่าถึงแม้สาวๆ จะยื่นมือรอกันอยู่หลายคน แต่ว่าดอกไม้ก็โยนเข้ามาในมือวุ้นเส้น เป๊ะเหมือนการจับวาง จนอดลุ้นไม่ได้จริงๆนะครับว่าวุ้นเส้นอาจจะได้เป็นเจ้าสาวอีกครั้ง เพราะว่าเส้นทางรักของเธอกับไฮโซนิกธนภูมิกุลลงตัวไปหมดครับ เป็นรักที่เรียบง่าย แต่ว่าใจอิ่มฟูมาก ล่าสุดพากันไปทำบุญครับ พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว เคมีความหวานฟุ้งกระจายมากครับ คนที่ 2 เมพิชญ์นาฏมือคว้าช่อดอกไม้งานแต่งในตำนาน คว้ามาแล้วหลายช่อนะครับ แถมเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเมย์ก็ได้มาอีกช่อ ณ จุดนี้ออร่าเจ้าสาวจับมาก เพราะว่าความรักของเมย์กับไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์กำลังไปได้สวยครับ พากันท่องเที่ยวทริปต่างประเทศบ่อยมาก แต่ละ location ช่างเป็นใจครับ ชวนให้บิ๊กทำเซอร์ไพรส์เมย์ซะจริงๆ แม้จะยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม แต่ว่าเรื่องของความหวานก็ไม่เป็นสองรองใครครับ คนที่ 1 อั้มพัชราภา เป็นตัวแม่ของทุกเรื่องจริงๆนะครับ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งวงการรับดอกไม้งานแต่ง นอกจากอ้ำจะไม่พลาดแล้ว ลีลาการรับช่อดอกไม้ของเธอก็ยังเกินหน้าเกินตาใครเพื่อนครับ ไม่มีห่วงสวย กางกระโปรงชุดราตรีรอรับไปเลยจ้า เรียกได้ว่าอ้ำทุ่มสุดตัว คงต้องกระซิบบอกไฮโซโพกนะครับ ให้รีบยกขบวนขันหมากมาสู่ขอได้แล้ว เพราะว่า FC ลุ้นไม่ไหว อยากเห็นโมเมนต์อ้ำได้เป็นเจ้าสาวแล้วครับ